สวัสดีวันสงกรานต์และวันครอบครัวค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวต้นชั่วโมง NBT 16 นาฬิกาค่ะไปดูบรรยากาศสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารกันนะคะขณะนี้กำลังคึกคักนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณอัยราพุ่มพวงค่ะ
ขอบคุณมากครับขณะนี้นะครับบรรยากาศที่ถนนข้าวสารครับกำลังเป็นไปด้วยความคึกคักเลยนะครับประชาชนทั้งชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเดินทางเข้ามาเล่นน้ำสงกรานต์ที่นี่กันอย่างต่อเนื่องครับซึ่งที่นี่ครับก็อย่างที่เห็นด้านหลังครับว่าจะมีอุปกรณ์ฉีดน้ำนะครับอย่างปืนฉีดน้ำสีสันสดใสแบบนี้ขายอยู่เต็มถนนข้าวสารเลยล่ะครับข้างในบรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหนตามเข้าไปดูพร้อมกันเลยครับ บรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ของนักท่องเที่ยวที่ถนนข้าวสารครับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ยกำลังคึกคักเลยนะครับถึงแม้ว่าวันนี้อากาศจะร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษแต่ทุกคนก็พกอุปกรณ์ในการเล่นน้ำมาอย่างเต็มที่โดยเฉพาะปืนฉีดน้ำอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ครับต่างระดมฉีดน้ำใส่กันสนุกสนานและบริษัทห้างร้านต่างๆก็ออกมาตั้งเวทีพร้อมเปิดเพลงสนุกๆจังหวะโดนใจวัยรุ่นสร้างความคลึกครื้นให้กับผู้ที่กำลังเล่นน้ำได้เป็นอย่างดีอย่างบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นจากภาพมุมสูงนี้นะครับโยกกันไปสาดน้ำกันไปแต่คุณผู้ชมก็ไม่ต้องกังวลไปครับเรื่องความปลอดภัยเพราะเจ้าหน้าที่เทศกิจจากกรุงเทพมหานครและเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามมีการตรวจค้นอาวุธก่อนให้ทุกคนเข้ามาเล่นน้ำในพื้นที่ได้พร้อมทั้งมีการจัดชุดตรวจเดินตรวจตราเป็นระยะอีกด้วยล่ะครับส่วนบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่นี่เขาก็นอกจากที่จะมาจำหน่ายอุปกรณ์ในการเล่นน้ำแล้วนะครับยังถือโอกาสใช้เวลาว่างแบบนี้ตั้งถังเล่นน้ำกับนักท่องเที่ยวไปซะเลยสำหรับใครที่ยังไม่มีแผนจะไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ไหนถนนข้าวสารนับว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่สนุกสนานและก็น่าสนใจยังพอมีเวลานะครับเพราะว่าที่นี่เขาเล่นต่อเนื่องไปจนถึงเวลา 23 นาฬิกาของวันนี้เลยแหละครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นสดๆครับบนถนนข้าวสารครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าบรรยากาศที่นี่สนุกสนานจริงๆครับตอนนี้ครับผมเริ่มจะอดใจไม่ไหวแล้วนะครับไปเล่นสงกรานต์ต่อดีกว่าก่อนที่กลับไปทางสถานีนะครับ
ชมบรรยากาศจากถนนข้าวสารกันแล้วนะคะไปที่ถนนสีลมกันบ้างค่ะซึ่งก็มีความสนุกสนานไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะไปติดตามได้ค่ะจากผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ และบรรยากาศข้างหลังดิฉันนะคะ ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะคะ จากที่ถนนสีลมค่ะ ว่าในช่วงนี้นะคะ มีประชาชนเริ่มทยอยเดินทางมาเล่นที่ถนนสีลมกันเพิ่มมากขึ้นแล้วค่ะ บรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนสีลมนะคะเริ่มคึกคักขึ้นอย่างต่อเนื่องมีประชาชนทยอยเดินทางมาร่วมสนุกสนานกันอย่างคับคั่งค่ะซึ่งมีนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศค่ะประชาชนจะทยอยเดินทางมายังถนนสีลมเพื่อร่วมกิจกรรมที่กรุงเทพมหานครและภาคเอกชนค่ะจัดขึ้นมากกว่า 50,000 คนด้านนางสุกัญญาและนายสุเทพเลิศวิริยะภักดีนะคะบอกว่าเดินทางมาจากอำเภอสำโรงจังหวัดสมุทรปราการเพื่อเดินทางมาเล่นที่ถนนสีลมโดยเฉพาะค่ะซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะเดินทางมาเล่นกันอีกครั้งค่ะ
สนุก ก็โอเคนะปีนี้ไม่ค่อยมีไม่มีแอลกอฮอล์ไม่ค่อยมีแป้งก็โอเคหน่อย
ค่ะแล้วพรุ่งนี้ค่ะได้ข่าวว่าเนี่ยเขาจะเปิดเพิ่มอีก1 วัน ที่จะมาอีกไหมคะถ้าเกิดเปิดเพิ่ม1 วัน
เปิดเพิ่มอีกวันมาครับมา
มาส่งท้าย
ครับผม เพราะนานๆได้หยุดทีนานๆได้เที่ยวที
ขอส่งท้าย
เดี๋ยวจะพาเพื่อนมาอีก เห็นเพื่อนๆบอกว่า สีลมปีนี้น่าจะสนุกสนุกกว่าปีที่แล้ว
นางสาวอรพินลายุกนะคะนักท่องเที่ยวบอกว่าเดินทางมาเล่นที่นี่ทุกปีค่ะและในปีนี้นะคะที่ถนนสีลมมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือการนำอุโมงค์น้ำมาเปิดเพื่อผ่อนคลายความร้อนให้กับประชาชนอีกด้วยค่ะจึงขอเชิญชวนประชาชนมาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนสีลมพร้อมกันค่ะ ค่ะสำหรับประชาชนท่านใดนะคะที่ยังไม่ทราบนะคะว่าจะไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนถนนสีลมแห่งนี้ยังต้อนรับประชาชนทุกคนอยู่ค่ะช่วงนี้เชิญกลับไปทางสถานีก่อนค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณโสรดามาปิดท้ายกันที่ข่าวกีฬานะคะนิโคล่ามิโรติกค่ะชูตทำ 26 คะแนนพาทีมชิคาโกบูลส์บุกมาชนะบรุกลินเนส 113-86 คะแนนค่ะ บาสเกตบอล NBA โซนตะวันออกบรุกลินเนสทีมอันดับ 3 จากแอตแลนติกดิวิชั่นเปิดบ้านบาร์เคลย์เซ็นเตอร์รับการมาเยือนของชิคาโกบูลเสื้อแดงทีมอันดับ 2 จากเซ็นทรัลดิวิชั่น2 ควอเตอร์แรกทั้ง 2 ทีมยังเล่นกันสูสีบรูคโลเปสชูตทำแต้มให้เจ้าบ้านเนสนำก่อน 8-6 คะแนนก่อนที่จิมมี่บัตเลอร์รั้งทำแต้มให้บูลส์หนีไป 29-24 คะแนนตามด้วยพาวกาซอลและเดริกโรสช่วยกันชูตให้บูลส์นำไป 49-37 คะแนนจบ 2 ควอเตอร์บูลส์นำอยู่ 57-50 คะแนน เกม 2 ควอเตอร์ท้ายทีมเยือนบูลส์ยังเล่นได้เหนือกว่าทำแต้มทิ้งห่างนิโคล่ามิโรติก rookie ดาวรุ่งของบูลส์ชูต 3 แต้มให้ทีมเยือนหนีไป 87-65 คะแนนและกาซอลรั้งทำแต้มให้บูลส์นำไป 95-72 คะแนน จบ 4 ควอเตอร์ชิคาโกบูลส์บุกมาชนะบรุกลินเนตส์ขาดลอย 113-86 คะแนน โดยเกมนี้นิโคลามิโรติกของชิคาโกบูลส์ชูตทำแต้มมากสุดในเกมทำไป 26 คะแนน พาทีมเก็บชัยเป็นเกมที่ 49 ส่วนเนตส์อยู่อันดับที่ 9 ของโซนตะวันออก ยังมีลุ้นนะคะเข้ารอบเพลย์ออฟ โดยต้องชนะในเกมนัดหน้าที่จะพบกับออร์แลนโดเมจิกในวันพุธนี้ และต้องลุ้นให้อินเดียนาเพเซอร์ทีมอันดับ 8 ของโซนแพ้เมมฟิสกริซลี่ด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวต้นชั่วโมง NBT ค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามชมข่าวได้ใหม่ในข่าวภูมิภาค 17:30 น.ดิฉันพัชชา ภัทรเดชาธรรมต้องลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ข้อที่ 1 มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อที่ 2 ซื่อสัตย์ เสียสละ อดทน มีอุดมการณ์ในสิ่งที่ดีงามเพื่อส่วนรวม